มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรื่องคำประวิสรรชนีย์ กับครูหมิวกันนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหมิวก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับชื่อจริงของสระอะ นั่นก็คือวิสัญชนีย์ค่ะ และคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ผสมด้วยสระอะ และมีรูปสระอะปรากฏอยู่ด้วย เวลาอ่านเด็กๆจะต้องออกเสียงอะเต็มเสียงเลยนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันเลยค่ะ ตะกร้า ตออะตะ กอรออากราไม่โทกล้า ตะกร้า มะม่วง มออะมะ มออัวงอมวงไม่เอกม่วง มะม่วง กระเป๋า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั้น ก็คือคำที่ผสมด้วยสระอะ แต่ไม่มีรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ ซึ่งเวลาออกเสียงเด็กๆก็จะอ่านอะเพียงกึ่งเสียงค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย จรวด จออะจะ หอรออัวดอรวด จรวด องุ่น ออะอะ หองออุนองุ่นไม่เอกงุ่น องุ่น ตุ๊กตา ตออุกอตุกไม้ตรีตุ๊ก กออะกะ ตออาตา ตุ๊กตา หลังจากที่นักเรียนเข้าใจคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว ในวันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์ในบทที่สามรื่นรถสักวากันสิบข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง กระเป๋า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า คำที่สอง จระเข้ จออจอ รออะระ ขอเอเขไม่โทเข้ จระเข้ คำที่สาม ตะกร้า ตออะตะ กอรออากราไม่โทกล้า ตะกร้า คำที่สี่ จังหวะ จออะงอจัง หอวออะวะ จังหวะ คำที่ห้า ประเทียบ ปรออะประ ทอเอียบอเทียบ ประเทียบ คำที่หก พะยอม พออะพะ ยออมอยอม พะยอม คำที่เจ็ด บอระเพ็ด บออบอ รออะระ พอเอดอเพชร บอระเพ็ด ข้อที่แปด ประกอบ ปรอะประ กอบกอบ ประกอบ ข้อที่เก้า ระอา รออะระ ออาอา ระอา และข้อที่สิบ กระบุง กรออะกระ บออุงอบุง กระบุง เมื่อนักเรียนฝึกอ่านและคัดลายมือเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมตกแต่งผลงานตัวเองให้สวยงามกันด้วยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมขั้นตอนที่สำคัญ นั่นก็คือ ฝึกอ่านออกเสียงส่งให้เพื่อนๆ และคุณครูหมิวได้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ